สวัสดีจ้ามื้อนี้เด้อจ้าอยู่กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยเด้อจ้า กับมื้อนี้จ้าขออนุญาตเว้าภาษาในฟิล์มภาษาบ้านข่อยหน่อยนึงจ้าพอดีว่ารถคันด้านหลังตรงนี้ก็ เป็นไทยพี่น้องภาษาเดียวกันที่อยู่ในพื้นที่เชียงรายคือกันจ้าเป็นอีสานเหนือหรืออีสานล้านนานั่นเอง แต่ว่าอ้ายเพิ่นน่ะอยู่เกาหลี เป็น FC ติดตามทั้งช่องปีใหม่นี่เลยจ้ะมื้อนี้ก็เลยจัดเลยขอภาษาเป็นภาษาพื้นบ้านเฮาเลยละกันเนาะจ้ะมื้อนี้อ้ายเพิ่นจัดรุ่นนี้เลยจ้ะกับรุ่นนี้ Cab4 1.9 Z สีบรอนซ์เงินคันนี้ราคาอยู่ที่ 847,000 บาท มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด7สีด้วยกันบ่แม่นมีให้เลือกทั้งหมด3สีด้วยกัน มีสีนี้เลยจ้ะสีบรอนซ์เงินแล้วก็มีสีดำสีขาว แต่สีขาวราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทจ้ะ เดี๋ยวปีใหม่ค่ะจะพาทุกคนนะคะไปรับชมรายละเอียดเห็นบ่แบบๆใส่ล้อแม็กมาคู่หน้าคู่หลังรายละเอียดของเขาสิเป็นจังใดแม็กยี่ห้ออีหยังลายอีหยังจ้ะโหลดหน้าเท่าใดหลังเท่าใดไปเดี๋ยวพาทุกคนไปรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยจ้ะไปจ้า กับคันนี้จ้าราคาอยู่ที่ 847,000 บาท รถรุ่น Cab4 1.9 Z ตัวเตี้ย ตัวท็อปสุดของเฮาเลยกับสีบรอนซ์เงิน รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด3สีด้วยกันก็จะมีสีนี้ค่ะสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีมีสีดำแล้วก็สีมีสีขาวอีกสีหนึ่งซึ่งสีขาวก็จะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาท ตัวนี้ลูกค้าจัดโปรโมชั่นพร้อมล้อแม็กจบครบเครื่องออกศูนย์ไปเลยจ้าตัวนี้แม็กที่ลูกค้าเลือกใส่นะมาเบิ่งแม็กก่อนที่จะไปทั้งรายละเอียดอย่างอื่นแล้วกันเนาะค่ะ แม็กตัวนี้จ้ะเป็นเลนโซแท้จ้ะ เลนโซแท้ DISL จ้ะคำสั่งตัวนี้มาจาก คุณแล้วต่างประเทศจ้ะเกาหลี <laughs> จะจบครบเครื่องออกศูนย์ไปเลยจ้ะ ยางก็จะเป็นยางคุสโน 255/50 R18 จ้ะ ถือว่าสวยงามลงโตผู้ใด ขี่รถเขาโชว์รูมมากับมีแต่คนเหลียวเบิงแม่จ้ะคันนี้สวยงามลงโตมากๆเลยจ้ะทั้งหน้าโหลดอยู่หน้า2นิ้วทั้งหลัง3นิ้วโหลดหน้า2หลัง3นะจ๊ะ ถือว่าสวยงามลงตัวมากๆเลย ตัวนี้สวยงามโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลเลย พร้อมไปซิ่งกันเลยทีเดียวจากคันนี้เนาะ ไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision Bi-LED ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันเลยจ้ะ Super Daylight อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยเด้ตัวนี้ ส่วนไฟเลี้ยวจ้ะก็สิดีไซน์ออกมาให้แยกจากโคมเทิงๆมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ออกแบบเรียงเป็นแนวนอนรับกับไฟตัดหมอก กระจังหน้ารุ่นนี้ก็สิออกแบบมาใหม่ล่าสุดจะเป็นกระจังหน้าโครเมียม2ชั้นขนาดใหญ่เนาะ ออกแบบเป็น เขียว2ชั้นเนาะ มาพร้อมโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ ด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายลม ขนาดใหญ่ซอยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นจ้ะ มีประแลดหน่อยนึงแหม <laughs> จ้ะก็ได้อยู่โดนๆอันสิรีวิวเป็นภาษาอีสานหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวพาไทยพี่น้องบ้านเฮาไปเบิ่งนำกัน ตรงนี้จ้ะในเรื่องของเส้นสายลวดลายข้างๆทั้งข้างทั้งหน้าจังซี่จ้ะอันนี้จะออกแบบมาให้รับกับหลักพลศาสตร์ซอยในเรื่องของการลู่ลมและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นเด้อจ้ะ เฮาไปส่องเบิ่งทางล่างหน่อยนึงกับตัวนี้เด้อจ้ะโดดเตี้ยหน่อยนึงขอเอียงโทรศัพท์หน่อยนึงเด้อ ก็สิเป็นนะคะ อิสระปีกนกสองสั้นจะมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโค้งซอยในเรื่องของ ความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมจ้ะ โลโก้ Cab 4Z อยู่ด้านข้างเป็นโครเมียม ที่ฉีดน้ำ ปัดกระจกจะเป็นแบบ built-in ผ้ามาภายในการปัดน้ำฝนเลย ก็สิตะกุกตะกักน้อยนึงแล้วเนาะผู้เทียก็สิเว้าภาษาไทย เป็นภาษากลางเนาะเข้าใจทุกเพศทุกวัยทุกภาคจ้ะแต่อันนี้ขอแบบ พิเศษพิเศษหน่อยนึงจ้ะ ขอเว้าภาษาพื้นบ้านเลยละกันเนาะอยู่บ้านก็เว้าภาษานี่ล่ะ ต่อในเรื่องของเฮาจ้ะกระจกมองข้างตัวนี้จ้ะเป็นสี two-tone ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างก็จะเป็นสีดำออกดำด้าน ไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด LED จ้ะ ตัวนี้ในส่วนของมือจับเนาะก็สิเป็นสีเดียวกับตัวรถมา ตัวเตี้ยเด้สิเป็นสีเดียวกับตัวรถจ้ะแต่ถ้าตัวยกสูงสิเป็นสีโครเมียม อันนี้ปีใหม่กาแถมในส่วนของเบ้ามือจับโครเมียมให้แบบเป็นกันลายไว้ให้ลูกค้าพร้อมนะ ถือว่าสวยงามจ้ะ สิ่งจบครบเครื่องออกศูนย์เลยเด้อค่ะนี่ สวยงามมากๆผู้ใดเข้ามาก็เหลียวเบิ่งแหมบางนึงนี่ตอนรถเขามาจอด ข้างหลังจ้ะในเรื่องของแชสซีก็เป็นแชสซีขนาดใหญ่จ้ะ ออกแบบมาประกบกัน3ท่อนซอยในเรื่องของ การบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองจ้ะข้างล่างจ้ะฮะไปเบิ่งคอโหลดหน่อยนึงเนี่ยค่ะคอโหลดเป็นสีแดงจ้ะตรงนี้ในเรื่องของแหนบก็สิเป็นแหนบมีแหนบทั้งหมดอยู่3แผ่นด้วยกันจ้ะ เบิ่งมุมต่ำหน่อยหนึ่ง ได้อยู่เด้อจ้ะได้อยู่เนาะงามเด้ <laughs> ถึกใจปะเนาะว่าที่นี่คนอยู่เกาหลี เป็น FC ปีใหม่ติดตามมาจากช่อง YouTube พร้อมจ้ะ ถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่ว่าซั่นแหม จัดให้เลยจ้ะรีวิว ต่อมาในเรื่องของโคมไฟท้ายรุ่นนี้ก็จะเป็น โคมไฟท้าย Duo Sonic ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะเป็นหลอด LED จ้ะเวลาเหยียบเบรกมันสิส่องสว่างได้ชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้ผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นจ้ะโคมก็ดีไซน์มาใหม่ให้เข้ากับตัวรถและสวยงามได้ลงตัวมากๆเลยเด้อตัวนี้นะ โลโก้ Z ค่ะเป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ Isuzu D-Max โครเมียมมาให้ด้วย มือจับด้านหลังเป็นสีเดียวกับตัวรถนะจ้ะสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับกล่องมองหลังแบบ built-in กระบะท้ายตรงนี้ได้จ้ะออกแบบมาใหม่ล่าสุด ให้แลดูมีมิติค่ะเบิ่งไกลๆก็คล้ายๆแบบสปอยเลอร์หลังเลยสปอยเลอร์หลังตะกุกตะกักหน่อยนึง <laughs> บอกว่าสาวเจ้าของเด้อเถอะเนาะ มันบ่ค่อยสิ้นปานใด ในส่วนของกันชนท้ายจะออกแบบมาใหม่ล่าสุดให้ขึ้นลง2สเต็ปขึ้นลงง่ายหมดปัญหาสำหรับคนตัวน้อยในการขึ้นกระบะท้ายยากจ้ะตรงนี้ก็สิสามารถถอดได้เด้จ้ะสำหรับสายซิ่งที่บ่ชอบใส่กันชนท้ายไปถอดออกได้จ้ะ ถอดแล้วก็ใส่ค้ำไทเทแล้วก็งามหลาย เป็นจั่งใดแน่จ้ะกับคันนี้ Cab4 1.9 Z สีบรอนซ์เงินจ้ะ Bohemian Silver ราคาคันนี้อยู่ที่ 847,000 บาท สวยงามมากๆเลยจ้ะถามว่าแม็กตัวนี้จ่ายเพิ่มเติมเท่าไหร่อันนี้จ่ายเพิ่มเติมอยู่ 31,500 บาทจบแบบนี้ออกจากศูนย์เลยจ้ะตัวนี้ลูกค้าบ่เทิร์นล้อแม็กเดิมจ้ะ ล้อแม็กเดิมอยู่ทางหลังรถลืมข้าวพาไปเบิ่งข้าวหนึ่ง แม็กเดิมขึ้นให้จ้ะ แม็กเดิมขึ้นเอาไปไว้ ใส่คันอื่นก็ได้ หาสิออกอีกคันหนึ่งแล้วท่านสิเอาแม็กตัวนี้ไปไว้ใส่ ค่ะเดี๋ยวปีใหม่พาทุกคนไปรับชมทางในหน่อยนึงจ้ะกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมท2ลูกด้วยจ้ะกดปลดล็อก เปิดมาทางใน มาแผงประตูตัวนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch จ้ะหุ้มด้วยหนังเป็นหนัง ประมาณนี้ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้น ปุ่มควบคุมต่างๆออกแบบมาใหม่ล่าสุดให้ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นจ้ะ ก็สิปรับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวาปรับพับหูเนาะมันเป็นดำเงา มันสิให้อารมณ์ของความหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นกับตัว Z ของเรามันสิหุ้มหนังมาหมดแล้ว ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรด้วยจ้าอันนี้เป็นขวดน้อย เตรียมให้ลูกค้าไว้ถ้ากินเวลาออกรถไปแล้ว <laughs> ต่อมาด้านในจ้าในส่วนของห้องโดยสาร ตัวนี้จ้าข้างในเบาะหนังนะรุ่น Z เกรด Z เขาจะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยจ้า จะเป็นครึ่งหนังแท้ ด้านที่สัมผัสกับเราจะเป็นหนังเทียมหนังแท้ ด้านข้างจะเป็นหนังเทียมจ้ะ ตัวนี้ก็เย็บด้วยความประณีตละเมียดละไมมากๆเลยจ้ะเดินด้ายด้วยด้ายสีเทา ตลอดเส้นสายได้สวยงามและละเอียดจริงๆกับตัวนี้ ปีใหม่ชอบมากๆเลยในเรื่องของดีไซน์ของมันเนาะสังเกตปีกข้างซ้ายขวาเวลาเรานั่งเราขับรถจ้ะมันจะรับกับสรีระของเราจ้ะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย ตัวนี้ก็สิมีตัวปรับเบาะขึ้นลงเป็นแมนนวลอยู่ด้วยจ้ะ เรามาเบิ่งต่อในส่วนของคอนโซล รุ่นนี้ก็จะเป็นนะคะ คอนโซลหุ้มหนัง เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาค่ะ งามมากมันจะเป็นแบบนะคะให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นมันเป็น soft touch มาแล้วให้อารมณ์ของความอลูอลามากยิ่งขึ้นจ้ะ เครื่องเล่นรุ่นนี้อยากจะเป็นแบบขนาด7 นิ้วมาพร้อมกับกล้องมองหลัง ห้องหนึ่งเนี่ยที่ถ้าไปเบิ่งทั้งหลังจ้ะรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto ให้พร้อม แอร์ก็จะเป็นแอร์3จุด ที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์น้ำยาแอร์จ้ะ อันนี้ก็แถมเพิ่มเติมพิเศษในเรื่องของกล้องหน้าให้เด้อไอเด้อ จะบ่ได้เสียบแทนรอลูกค้ามารับเขาจึงเสียบให้ ก็สิมีปุ่ม ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันมีมาให้พร้อม แต่ต้องลาดชันประมาณ 45 องศา หัวเกียร์ตัวนี้ก็ หรูหรายิ่งขึ้นจ้ะในเรื่องของวัสดุที่ทำมารอบๆตรงนี้จ้ะ นี่ก็จะเป็นแบบ เงินตะกั่ว หุ้มหนัง เป็นวัสดุที่อลูอลามากยิ่งขึ้น เวลาเราเข้าเกียร์ถอยก็สิคล้องวงแหวนตรงนี้ แล้วก็เข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งเลย เข้าเกียร์ได้ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นจ้ะ พวงมาลัยตรงนี้ก็หุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยอ่ะ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยอยู่ด้านซ้าย ด้านขวาที่เป็นปุ่ม cruise control หรือควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัติจ้ะ เวลาเราต้องการล็อกความเร็วขี่ไปที่80กดปุ่มนี้ล็อกปุ๊บปุ๊บ มันก็สิล็อกไปจ้ะ ถ้าเราต้องการ เหยียบเบรกเราเหยียบเบรกปุ๊บระบบนี้ตัดการทำงานทันที ลองไปใช้งานเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง ลักษณะดีไซน์ของพวงมาลัยก็จะเป็น3ก้าน1 2 3 3ก้าน แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอ Super Vision MID เปิดหน่อยหนึ่ง หน้าจอก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะสวยงามอลูอลาหรูหรามากยิ่งขึ้นจ้ะเป็น3มิติมาให้แล้วเรียบร้อย งามมาก รุ่นนี้ในเรื่องของถุงลมนิรภัยก็สิมีมาให้อยู่2ลูกจ้ะซ้ายขวาสิมีคำว่าสัญลักษณ์แอร์แบ็กอยู่ตรงนี้จ้ะแล้วก็ตรงนี้ เนาะ สวยงามมากๆต่อมาในเรื่องของด้านข้างตรงนี้จ้ะก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ ESC TCS ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ETCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรี อันนี้ก็เป็นปุ่มปรับไฟหน้าจากออโต้สามารถปรับได้3ระดับ เวลาเขาขับขี่ทั่วไปก็อยู่ที่0ขับขี่ประมาณ300ก็มาที่1 600ก็มาที่2หรือมากกว่านั้นก็ลองปรับมาที่3จ้ะลองไปใช้งานเบิ่งอีกเทียหนึ่งเด้อ พวงมาลัยสามารถปรับได้ทิศทางได้ถึง4ระดับจ้ะก็จะเป็นขึ้นลงเข้าออกลองมีสลักอยู่ลุมนี่ ตึกสลักเอาสลักมันลง ขึ้นลงเข้าออกประมาณนี้จ้ะ4ทิศทางเลย สังเกตจ้ะในเรื่องของห้องโดยสารเนาะพื้นที่เหนือศีรษะจะลดที่ว่างเท้า กว้างขวางมากๆเลยจ้ะ ไปเบิ่งข้างหลังหน่อยนึง ข้างหลังในส่วนของแผงประตูจ้ะนี่ก็จะเป็นซอฟต์ทัชคือกัน หุ้มด้วยหนังจ้ะเดินได้ด้วยด้ายสีเทา เนาะตรงนี้ก็เป็นแบบเปียโนแบ็คหรือดำเงาเนาะข้างล่างก็ใส่ขวดน้ำได้ 1.5 ลิตร เบาะตอนหลังก็เป็นเบาะหนังจ้ะ เวลาเราพับเบาะลงก็ดึงสลักตรงนี้ลง อุ้ยกิบเศษข่อยเดี๋ยวข้าวนึง ขอโทษ <laughs> เอาลงก่อนกิบเศษรอหมอบให้ลูกค้าข้าวนึง ดึงลงก็สิมีสลักตรงนี้จ้ะดึงลง เบาะตรงนี้ก็นะคะ เอาลงก็ จะสามารถวางขวดน้ำได้จ้ะ แล้วก็ด้านล่างก็สิมีสลักอยู่ทั้งรุมนี่ดึงเสียกตัวนี้ขึ้นดึงขึ้นจ้ะ อุ้ยกิบเศษข่อยอีกแล้ว ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ดึงตรงนี้ลง ข้างหลังตรงนี้ก็สิมีค่ะกุญแจแม่แรงเครื่องมือมาให้พร้อมเรียบร้อย ประมาณนี้ในส่วนของทางหลังลืมข้าวแอร์หลังจ้ะมีแอร์หลังมาให้พร้อมอยู่ตรงนี้ด้วยจ้ะช่องเสียบ USB เบิ่งมุมหลังไปทางหน้าเห็นบ่งามเด้จ้ะสวยงามอลูอลามากยิ่งขึ้นจ้ะพื้นที่เหนือศีรษะจะลดที่ว่างเท้า กว้างขวางมากๆนั่งสะดวกสบาย เพราะว่าเบาะตอนหลังนี่มันสิออกแบบมาให้เอียงประมาณ45องศาจ้ะมันสิเอียงประมาณ60องศา เวลาเรานั่งมันก็จะเอนๆหน่อยนึง สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องข้าวนึง คันนี้เป็นเครื่อง1,900แรงม้าสูงสุดอยู่ที่150แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่350นิวตันเมตร สังเกตจากการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์สิจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้าหน่อยหนึ่งช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองจ้ะ ค่ะเป็นจังไดบ้างค่ะกับคันนี้เลย Cab4 1.9 Z สีบรอนซ์เงิน ราคาคันนี้อยู่ที่ 847,000 บาทจ้ะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด3สีด้วยกันก็สิมีคันนี้เลยสีบรอนซ์เงินแล้วก็สิมีสีดำแล้วก็สีขาวอีกสีหนึ่ง ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาปีใหม่ได้ค่ะตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ให้เรื่องการออกรถอีซูซุเป็นเรื่องง่ายๆลองสอบถามกันเข้ามาเบิ่งได้จ้ะสำหรับมื้อนี้จ้ะปีใหม่ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะที่ รับชมคลิปของปีใหม่จนจบมาถึงตอนนี้จั่งใดก็ปีใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนั่น เป็นกำลังใจให้กันนำแน่เด้อสำหรับวันนี้จ้าขอต้องขออนุญาตลาไปก่อนจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายลิ้นพันกัน